นะคะทุกคนสวัสดี
พี่มิ้นฝากหน่อย
ทุกคน come on hi อ่ะเริ่มเลยลีเพลงอะไรดีนี่ไหมเพลงนี้ไหม
สวัสดีวันนี้เราอยู่ที่กองละครยุทธการสลัดนอร์นะคะ
Yeah live ไหมไลฟ์โอเค
มีพี่มิ้นนะคะ
สวัสดีนะคะ
พี่มิ้น เอ เอฟ
วันนี้เราอยู่ที่กองละครยุทธการพูดแล้วนี่เนาะเออ
ใช่ค่ะ
พี่มีนนะคะทางโน้นนะคะลีน่าจังค่ะ
คนนี้ชื่อลี
เพิ่มอ่ะ ฉันเฝ้าหาความสุขอยู่ที่ไหน
อ่ามืด
ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
ตรงนี้ก็ได้
บอกกับฉันขอร่มสักคัน
เสยดีจัง
ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ
แล้วเขาก็ต้องดูแบบเอียงๆเงี้ยเหรอ
ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขา
พี่ไม่ตรงนั้นก็ได้แต่ว่าเป็น
ก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม
ตรงนั้นก็ได้แต่เป็นแนวตั้งก็ได้ช่างมัน ขอบคุณค่ะ
ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม
ชาร์จแบตเนาะ
หรือไม่มีฝน บนท้องฟ้าไม่มี แน่นอน ตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุ หรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้น เคยเดินทางตามหามานาน ไม่ได้ไกลที่ไหนก็แค่นี้ เอ๊ะ
ไม่ร้อง จะเป็นคอแล้ว
ต่อรอ
เอาล้มแล้วล้ม
yeah yeah อ่ะฮะ แบตมาแล้ว ยิ้ม
ฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง
โอ้
ที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจ
ปัญหาขาตั้งกล้องนะคะคุณผู้ชม
อย่าไปยึดถือมันและกอดไว้ โอ๊ยต่ำ
เท่านั้น
เท่านั้นบ
yeah
นท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยอยู่ไง
เอาดำดำดำ ดำน้ำไปอีก
ตามหามานาน
ไม่ได้ไกลที่ไหน นี่เอ
แต่ว่า
ง
เราจะไม่เสียใจ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมองสวัสดีค่ะ
ตลอด เปลี่ยน
สวัสดีครับ
จบเหรอจบแล้วใช่ไหมโอเคสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปอ่านนะคะ เอ่อสวัสดีทุกคน hi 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 สวัสดีค่ะ hi อืมสวัสดีขอบคุณนะคะสุขสันต์วันเกิดตัวเองเอ่อเช่นกันนะคะไม่สิ hi
สวัสดี
hello สวัสดีค่ะ
แปด สิบ
hey hello สวัสดีคนกัมพูชานะคะสวัสดีค่ะเอ่อ
เธอไม่มี เพลงที่เราร้องได้เลยเหรอ
happy birthday โอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะพี่เออสาลี่ขอบคุณนะคะพี่สาลี่ขอบคุณนะคะพี่อุโมขอบคุณนะคะทุกคนเลยนะคะพี่ซูซี่ขอบคุณนะคะ hello อ่าพี่แหวนขอบคุณค่ะพี่แฟนขอบคุณค่ะ
เอาเพลงนี้ ไม่ขอก็จะให้เร็ว
พี่แซมพี่สาลี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอเค
คือเมื่อกี้พี่มินได้ร้องว่ะหรือเป็นสายจินตลีลาวะ
เต้นเต้น
สายจินตลีลา
เอ่อ Hi thank you ขอบคุณนะคะ
ในลีลานะคะ
ใช่
evening from แอล เอ นะคะ Good morning from Thailand นะคะ
ใครตัดผม
No afternoon แล้วค่ะเอ่อเอ่อเอ่อขอบคุณนะคะพี่ต้าขอบคุณค่ะ
อืม
Hi thank you ขอบคุณค่ะ
ผมแกกระจายอยู่ทั่ว
Happy birthday ค่ะ
เอาแล้วนี่มันไม่
กองอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ลงใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนค่ะ
มีอันนี้
ไปปะเนี่ยวันเสาร์
ขอบคุณนะคะ
ด้วย ไม่แน่ใจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นที่รักของคนทั่วโลกขอบคุณค่ะ
ตัดผมไม่กบเกลือน
ไปป่ะไม่ไปผมก็ไม่ไปนะ
ขอบคุณนะคะ เพลงฝรั่งหนึ่งเพลงได้เลยวิวศักดิ์แป๊บหนึ่ง
โอ๊ ย
ฉันเอาลงแล้วอ่ะมันไม่ลง
ตอนนี้โพนี่ขอมาเดี๋ยวต้องต้องตามใจโพนี่แป๊บหนึ่ง
ไม่ลอง
นะคะ
มันต้องดึงจุก
สวัสดีทุกคน
เอ่อ ส่วน
ใคร
แปม
เกิด
มีเน็ต
ขออะไร
นะคะ
แชร์ให้ผมเล่นบ้างวะ
เหรอ
ที่อยากฟังเพลงภาษาอังกฤษสักเพลงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเป็นเพลงภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งเพลง
ค่ะ เป็นอะไรนะ
อันนี้เราพักเที่ยงกันอยู่ที่กองยุทธการสลัดนอนะคะ
เฮ้ยขอเล่นด้วยดิ เก้าสิบเก้าคนดูแล้ว
เดี๋ยว save ให้แล้วเอาไปเลย
อุ้ยมีด้วยเหรอ โห น่าอับอายจริงๆ
อายุ
ของน้องลีนี่นะคะ มาที่ร้อยสิบแปดเพิ่งเปิดมาได้สองวิ
นี่เราไลฟ์ใน Facebook เราไม่ได้ไลฟ์ใน
ส่วนของโพนี่เก้าสิบเอ็ด
ไอ จี ให้ ไอจีก็เยอะ
ส่วนพี่มิ้น
เอาเหรอ
เหมือนกันแหละ
มาอยู่ที่สามสิบสาม
คือในใน ไอ จี มันไม่มันไม่ค้างไง
เอาใจให้มันค้างด้วยเหรอ
ใช่เราจะทิ้งมันไว้เพราะฉะนั้นทำให้ดีนะ
อ๋อให้คนไปดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะได้ย้อนกลับมาดู
เงาที่หัวใจได้ค่ะแป๊บนึงนะคะอ่ะเพลงนี้ก่อน
ไลฟ์เพจ
อ่ะหรือจะเงาที่มีหัวใจก่อน
เห็นไหม ลีลีไปนั่งตรงแสงสิลูกตอนนี้ลีหน้าดำเหมือนโดน
เงาที่มีหัวใจคือเพลงอะไร
ก็เพลงเมื่อกี้ที่ใน
ของเลย
อ๋อเหรอ
ดวงตาของ
ลี
ลีน่าจัง
เธอ
ลีน่าดำเหมือนโดนของ
เอาเหรอเราไม่รู้อ่ะ
ไม่เอาได้มาก
ลิขสิทธิ์เหรอ
เปล่ามันเหนื่อยอ่ะ
โอเคโอเค
มันร้องยากแล้วมันเหนื่อยเหนื่อย
โอ้
เอาเพลง
พี่หน้า
มีสาม
นี้ก่อนไหม
หน้า
เครื่อง
อะยัง
ผมแม่
เลยอ่ะ
ไงล่ะอะ
งดำอ่ะ
ลีเหรอ
คือยังไงมันก็ดำเว้ย
กล้องหรือเปล่ากล้องเราหรือเปล่า
แฟนเหรอ
จริงๆแล้วผมต้องนั่งตรงกลาง
ค่ะ
ผมน่ารักมาก
อ่าก็ได้
พี่ก็ชมก็สิ
ทำไมไม่นั่งมาหันหน้ามาทางเนี้ยจะได้สว่าง
ใคร
ใช่แต่มันแบบลีก็อยู่ตรงนั้นแล้วลีก็ไม่ไม่
โอนี่ไง
ไม่เป็นไ
ขยับอ่ะ
ที่ลีจริงเนี่ยตั้งทางเนี้ยเนี่ย
รก็มัน
เป็นหน้ากาก
กล้องกล้อง
พี่มิ้นจะเอายังไงกับผม
เป็นล้อเล่นเดี๋ยวก่อน ก็ไม่มีที่ตั้งกล้องไปอีก
มา
นี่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  เอาหมอนมาหนึ่งไง
เออใช่ใช่ใช่คุณแม่
เย้เย้เย้เดี๋ยวเขาจัดจัดมุมกล้องก่อนนะคะทุกคนมีเพื่อนเรียกเพื่อนมีหลานเรียกหลานมีญาติเรียกญาติ
เอาหมอนมาหนึ่งตั้ง
ไม่ต้องเรียกก็ได้พูดเล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello from Cambodia Hi hello from Cambodia Hello from
พี่แปม อยากฟังคลื่น ชีวิต
มันบอกว่า
อย่าบอกว่าฉันมีใจให้
Thailand อะไร
ฮันแน่
เธอ
ฮันแน
รักค่นที่มันใจร้าย
เหมือนคนบ้านะพูดกับ พูดกับกล้อง
ที่ฉันมีเธอในหัวใจมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
อะยัง
นิ่มไปเปล่า
หัวใจแค่เพียงอ่อนแอ
แน่ไม่มีดนตรีกูก็ร้องแล้วตอนนี้
ไม่
ไม่แคร์แล้วเนาะเออเออ
เขาขอว่าอยากฟังคลื่นชีวิตเราก็เลยร้องเลย
อ๋อโอเค
ไม่ต้องให้ผมเล่นก็ได้มั้งพี่แปมถ้างั้นอ่ะ
เลมีดาวให้ฟังหน่อยเล่นเถอะนะเราจะได้มีดนตรีในหัวใจ
รีบฉันชวนจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ให้ทาย
กำลังแย่งที่กันอยู่
อ่ะ ไม่มีที่วาง
มันต้องมีอะไรแข็งๆสักอันหนึ่งมาตั้งตรงนี้ปะ
มันมันเป็นแบบ
นี่ไงอ่ะเดี๋ยว
เอาบทผมมาพี่เอาบทบทผมมา
เอาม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 าได้ไหม
ดีเลยค่ะสุดพลังเลย
โอ้คุณแม่
เสียบเข้าไปได้ไหมเออ
โอ้ยโอ้ย
ดีขึ้นไหม
เออ
อ่า
It's works works works
ทุกคนเชิญ ต้องแนวนอนแล้วเนาะเออ เอียงหน่อยขอเอียงหน่อยอ่ะแล้วบังทุกคน
ไม่บังไม่บังได้ได้
ได้ไหม
อย่าเพิ่งเบื่อและหนีกันไปนะคะร้อยสิบสองคนแล้ว
เย้เย้เย้ พร้อม
อ่ะแต่ไม่เห็นอีนี่
พี่มิ้นแม่งบังเต็มจอเลยวะ
ขอโทษนะ จัดค่ะ
อ่ามา
ได้ไหมเอาเอาสายพี่ไว้ข้างหลังดิ ได้ปะ
โทษนะพี่แปมขอ
เราไม่จำเป็นต้องเห็นทุกคนหรอก
เกยเกยแป๊บนึง แล้วไม่วางนอนวะ
ทำไมทำไมกล้องรีมันอยู่ๆก็สีสวยอ่ะ
มันนอนไม่ได้เปล่ามันเป็น ใน Facebook อ่ะ
นี่ไง เออได้แล้วโอเคพร้อม
ชอบพี่ต่อรูปในไลน์มากเลย
ทุกคนค่ะ
เอาเพลงอะไรนะ
รูปเนี้ย
อ๋อทำเป็นขาวดำผู้ถ่าย ได้เสื้อห้องไหน
เพลงอะไรอ่ะ คือตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะ
เออเอาเอานี้ก่อนแล้วกันอ่ะอ่ะ
นี่ไงแม่ของ
ดูกอง
มีบทไหมเหรอ
เขาจะให้ไง
ตาม
มันมีนอตมีเนื้อหยุดเลี้ย
เราสลับกันคนละ
ตอนนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่กองยุทธการสลัดนอนะคะเราก็ถ่ายทำกันมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะคะ
ค่ะหรือเก้าสิบไม่รู้
อีกไม่นานก็คงจะได้เห็น
อีกไม่นานนะคะอีกไม่นานอาจจะเป็นปีนี้
ไม่นาน ปลายปีอะไร
<laughs> ไปปีหรือปีหน้า
ในส่วนนี้ก็คือน้อง แพมแพมนะคะของเรา
ค่ะ
น้องแปมโพนี่เดอะแมสซิงเกอร์และ
เออและอะไร
ซุปเปอร์สตาร์หน้าใหม่เมืองไทยครับ
โอ้โหพูดเองเอง
<laughs>
ชอบความมั่นหน้าของลีน่าจังมากนะคะ
ไปค่ะ
เฮ้ยมันร้องมันขึ้นยังไงวะพี่
รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ใจเธอดี
ผลงานพี่ต่อถึงห้องน้ำเลยอ่ะ
ร้องไว้ก่อน
รู้ดี
อุ้ยทีนี้ป่ะ
ทีนี้
จริง
รู้ดีกว่าใครรู้มันเป็นมันเป็น อาร์ แอนด์ บี
เอาเอาร้องไปก่อน
รู้ดีกว่าใครรู้ใจเธอดีน้ำเสียงและท่าทางนี้หมายความยังไงความลับในใจ ดึงดึงดึงให้กัน
เออนี่ต้อง ไกด์ไกด์
ฉันดาวดึงดึงดึง
เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้แต่ใช้เวลาไม่นานก็เข้าใจ
ฮะ
มองภาพชัดเจน
เอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำยังไงอยากไปกับเขาแต่เมื่ออินอยู่อ่ะ
เอามันยังอยู่เว้ยแล้วก็
เอาเหรอ
คือมันน่าจะเป็นแบบ feel แบบ pause ไปอะ
เออ
นึกว่าหน้ากากอมวยคือพี่มิ้น
บอก บอก บอกพี่มิ้นสวย
พี่มิ้น
บ้า
พี่มิ้น
จำได้ว่าซาร่าพูดไปแล้วเลวมาก ฉันรู้จักขาเธอดี
ขอบคุณค่ะ
เลว
น่ากลัวเนาะ
เพื่อนรักนะเนี่ยเพื่อนรัก
ชอบฟันพี่แปมสวยดีเออ
เออ
อ่ะ
เอาเพลงนี้กันดีกว่าเป็นเป็นวันดีๆเราก็ต้องเอาเป็นเพลงที่แบบมีความหมายดี
Restart
กระตุกปะ
ๆลิซ่าเพลงมีความหมายดีไหม
ไม่ได้ดีเลยเดี๋ยวเป็นเพลงเศร้านะคะ
อันนี้อันนี้นี้ลีเล่นเพลงนี้ได้ป่ะ
อ่าฮะ
ทีนี้แหละ
ฮะ
ทีนี้แหละเดี๋ยวให้ให้แปมขึ้น head tone ให้ดู
อะไรอะ
เดี๋ยวผมกำลังงงว่ามันกระตุกปะวะ
เฮดโทนคืออะไร
อะไรคือกระตุก
พี่ต่อพี่พี่พี่ครับใครก็ได้ครับ
หนึ่งนะครับ
ดูให้เปิดเข้าเข้าไปดูใน
รอ ฮัลโหล
เอาเวลา
ของผมได้ไหมเสียงอะไร
ไหน
อ่า
ไป
เข้าไป
พี่ต่อ
เจอเขาเมื่อฉันเผลอ
ดูว่า ว่าไลฟ์เนี่ยมันกระตุกเปล่า เพราะเน็ตผมมันหมด
ไม่ไม่ใช่พี่มิน
เฮ้ยขอโทษ
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ Connection
ด้วยอะไรวะ
Connection is weak
พี่บอยวิษณุป๋าคิดถึงป๋านะ
กระตุกใช่ปะกระตุกว่ะ
พี่บอย
น้องวิววรรณรสคิดถึงเธอไม่ได้เจอนานเลย
เออ
เอ้ยต้นหลิวฮัลโหลคุณแม่สวัสดีนะคะ เอม
ไม่ตกหรอกมั้งเขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าตกไหืม
อ
เขาบอกตุกเขาบอกภาพไม่คม
ม อ่าคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้ว่า
มันก็ต้องไม่คมอยู่แล้วล่ะมันไม่ใช่ Wi-Fi อ่ะ
แป๊บนึง
อ๋อเหรอ
pause แป๊บ
เขาบอกภาพเบลอ
pause แป๊บ pause แป๊บ
ดูยังไงอ่ะ
แต่ผมนั้นหล่อมากผมเลยไม่อยากให้ภาพมันเบลอไง
pause แป๊บ
ดูยังไงอ่ะ
<laughs>
ดูอะไรคือดูยังไง
อ่ะ
ไม่กระตุกแต่มัว คือเปิดใน ไอ จี ผมจะมี story ข้างบนมันขึ้นว่าไลฟ์อะ
มีเพลงอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวเข้าไปดู
ที่ร้องได้
โอเคโอเคโอเค
ปกติมันจะเตือนใช่ไหม
I'm back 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 Hello ทุกคนนะคะก่อนที่มิ้นอาจจะอยู่ร้องเพลงได้อีกแป๊บเดียว
วันนี้ต้อง Happy Birthday เดี๋ยวพี่
อ๋อนี่ไงขึ้น
แต่มิ้นจะบอกทุกคนว่า
วันนี้เป็นวันเกิด
วันที่ยี่สิบห้า
กระตุกใช่ไหม
นี้นะคะวันเสาร์วันดี ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะที่จะถึงนี้เลยนะคะ ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาสิบโมงเช้านะคะถึงเที่ยง
ตอนนี้เขายังไม่ร้องเพลงกัน แล้วก็ไลฟ์กันทุก
ไม่เบื่อ
เราจะมีการ
คนเลย
เน็ตผมเองอ่ะใครมีเน็ต
จัดงานมินิคอนเสิร์ตการกุศลนะคะเพราะว่ามันเป็นวันเกิดที่เรา
แชร์เน็ต ใครมีเน็ตให้แชร์
ได้เดี๋ยวจะ
อยากทำสิ่งดีๆนะคะเราก็เลยชวนเพื่อนๆนะคะ
ร้องเพลงขึ้นชีวิตเต็มๆนะชอบมาก
มีซาร่านะคะเอมนะคะ
ชอบมากจริง
เอ เอฟ นะคะแล้วก็น้องรอน เอ เอฟ แล้วก็พี่พระแพง เอ เอฟ นะ คะ
Safe Safe and Sound
เป็นเพื่อนๆที่รักกันแล้วก็อยู่
ลีเล่น Safe and Sound เป็นปะ
ติดไว้ในห้องเลย
ในเกิดช่วงวันช่วงใกล้ๆกันนะ คะ
Taylor Swift
เราก็จะมาช่วยกันร้องเพลง
I remember tears streaming down your face when I said I never let you go เคยฟังไหม
แล้วก็เรียรายเงินการกุศล ครั้งนี้เอาเงิน ทั้งหมดนะคะมอบ ให้กับบ้านภูมิเวศนะคะ
แต่ผมเปิดคาราโอเกะให้ก็ได้
ซึ่งเป็นบ้านสงเคราะห์เด็กชายนะคะที่โดน
คือเราคงจะต้องร้องสดกันอีกนะคะ
เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ทั้งหลายนะคะเราตั้งใจที่จะสร้างโปรเจกต์นี้นะคะในระยะยาวแล้วก็สร้างโอกาสให้น้องเขาไม่ว่าจะเป็นการตอนนี้นะคะสำหรับโปรเจกต์นี้เลยเรียรายเพื่อถม บ่อน้ำนะคะเพื่อให้กลายเป็นพื้นที่ที่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็หวังว่าในอนาคตนะคะ เราจะไปทำศูนย์ดนตรีบำบัดให้น้องๆเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะเชิญนะคะที่ไซรัป The Space นะคะอยู่ที่ตรงทองหล่ออาคาร Liberty Plaza อย่าลืมนะคะเน้นย้ำ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงวันที่ ยี่สิบห้า วันเสาร์นี้นะคะไปเจอกันกับพวกเรา
คือตอนนี้ไลฟ์กับทุกคนแล้วก็
มีเพื่อนๆจากในยุทธการสลัดนอมาช่วยกันร้องเพลงด้วยนะคะ
ใครบ้าง
มีเอ เอฟ หลายคนนะคะมีซาร่าเอมรอนพระแพงถึงเวลาเนี่ยก็ใช้ซาร่าพูดคนเดียวเลยนะคะทุกคนก็จะ happy กันเดี๋ยวมีนั่งดู
ผมสั้นผมสั้นคนนี้หรือผมสั้นคนนู้น
กำลังกำลังหาเกี้ยวเกี้ยวแปมอยู่นะคะว่าแปมจะไปไหม
อันนี้คือลี
ลีนี่นะคะเดี๋ยวรอดูว่า
อันนี้อันนี้พี่มิ้นเอ
เรียนจะเสร็จทันหรือเปล่านะคะแล้วก็
เอฟ
อีกหลายคนเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วยังไงเจอกันนะคะวัน
คนที่ร้องเพลงของแรงเงาอ่ะ
เสาร์นี้ค่ะเอาล่ะมาร้องเพลงกันอีกนิดนึงก่อนที่เราจะต้องไปแล้ว
เอาเพลง Closer เหรอ Closer Closer
Closer
เขาบอกว่าขอเพลง Closer
ได้สิลีเล่นไม่ได้คนเดียวเลย
ก็ร้องไปดิ
Hey
I was so believable when I met you,
I was doing just fine before I met you. I drink too much and I didn't you, but I'm okay.
but I get past it, okay, yeah, yeah.
เฮ้ย
<laughs> ตึงตึงตึง
เดี๋ยวผมไปขอ
Hey,
Wi-Fi ก่อนดี กว่า
hello, but you but go back to be do parachute
เอาไปเล่นก่อนไป เฟดบอร์ดนะเฟดแปด
พี่มินเล่นได้ใช่ไหมเออพี่มินก็เล่นเองอ่ะจบเลย
เป็ดปอด ได้แบบทุเรศทุเรศอะ
I know it breaks your heart. Move to the city
close เหรอ เดี๋ยวคุยกันก่อน
นี่น้ำใครอ่ะ
Boy, it's not
เพลงอื่นก่อนเลย
น้ำใครดอยนะ
เพลงนี้ละกัน
อันเนี้ยฮะ
น้ำแดง
No, not mine.
เนื่องจากเราทุกคนก็ค่อนข้างเหนื่อยล้าในช่วงนี้นะคะ
ผมไม่ได้สั่ง
เราก็เพลงนี้ไปก่อน
เพลงอะไรเพลงอะไร
ดอยนะ พี่ต่อน้ำใครอ่ะ
พักสายตาเถอะนะคนด
เหมือนกันอ่ะ น้ำใครอ่ะ
ร้องไม่ได้อ่ะ
ี เออละ
อืม
แอมเกิดคนละยุคกับพี่ใช่ไหมข้ามไปข้าม
ไม่รู้ของใครเอามาให้ใคร
อ๋อน้ำเปล่า
เมื่อกี้เอา
คนละ
เอ่อ
เมื่อกี้เอาเพลงเมื่อกี้
พี่เอาเพลง
ลีละแปมลองไม่ได้โอเคปะลี
แต่
แปมแปมเกิดยุคโพนี่โอเคปะ
<laughs> บ้าเราอยู่เท่ากัน
พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงลงเอาขึ้นไป
อะไรอ่ะ
กีตาร์เนี่ยไม่ใช่ทาง
โอ้ย
ยากไปหน่อย
มาร้องสดมาร้องสดไปร้องสด
นี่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 
มานานๆทีจะได้ร้องเพลงด้วยกัน
น้ำลายน้ำลายน้ำลาย
น้ำลายเหรอ
อันนี้แทนนะคะ
อยู่ไหนวะน้ำลายเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่นี่
เพียงแค่เธอสบตาร้องไงนะ รู้สึกอยู่ทะเลมาก
เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้เคียงข้างในเสียงแค่บางๆทำให้ใจสั่นสะท้าน
จริงๆก็ร้องไม่ได้หรอกนะ
จะไม่ต้องผิดหวั
เออเออ
ง ก่อนที่จะบอกฉันไม่ได้หรอ วันเดียวและได้คู่กันก็เพราะเรื่องราวของฉันบางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น
คุ้นคุ้น อ่า บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้
บางก็ว่า ว่ากันว่า
ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี
ว่าแต่ว่า ฉันสักทีรู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดีทางนี้จะไม่ดู
ใจเธอได้ดูเธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร
จากน้ำลายก็ไกลต่อไกลรู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดี
ทางที่จะไม่ดูพอ
ใจ เธอได้ดูเธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรเอะเอะ
จากน้ำลายก็ไกลต่อไกล
ออกมา บี โอ ไอ มาแล้วค่ะ
เพียงแค่เธอบอกมา เพียงในสองตา ว่าที่ฉันได้ทำไปและทำร้ายหัวใจใครไม่ใช่เรื่องราวของฉันบางก็ว่า
ฉันเป็นคนอย่างนั้น
บางก็ว่า
ฉันเคยทำอย่างนี้
ว่ากันว่า
ฉันเป็นคนไม่ดี
ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทางนี้จะไม่รู้ว่าใจจะได้ดูเธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเราไม่ได้ใช่ไหม
ก็เต้นไปสิ ร้องได้ น้ำลายของใครต่อใครสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทางที่จะไม่ดูมันเธอเธอเธอก็นั้นรู้ดีว่าฉันเป็น
แต่งับไม่ทัน ฉันเป็น
อย่างไร
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
ลายของใครต่อใคร
จากลายของใครต่อใคร
เพลงนี้มันรีบเลยลูกเอ้ย
ก็
รีบเอาเร็ว
เป็นเพลงที่ดูรีบมากนะคะ
พี่มิ้นรีบเหรอ
พี่มินรีบเลยเนี่ยตอนนี้พี่
พี่มินก็มีแต่จะเร่งดนตรีให้เร็วขึ้น
พี่มินมี
อันนี้ก็ร้องจำเนื้อไม่ได้
ต้องไปแล้ว
ผมไม่ขอรหัส
แฟนมารับใช่ไหม
ห้องเยื้องซ้าย
แฟนมารับหรือเปล่า โอ๊ยมาก
ระวังระวังคิดถึงเท่าไรก็ไม่ถึงเขา
แต่มันคิดต่ำเนาะ
ฉันเคยฉันเคยทุ่มเททุกอย่างให้เธอ เชื่อในคำพูดของเธอและคิดเสมอว่าเธอจริงใจ
เดี๋ยวตกโทรศัพท์
แต่ในที่สุดฉันก็ได้เรียนรู้ว่าเมื่อเธอคิดจะไปเธอมองไม่เห็นฉันเลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้เธอคงได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง บางอย่างเหมือนกับที่เธอเคยทำกับฉัน
ละคร เวทีใช่ไหมต้อง
เธอถึงได้
พูดก่อน
เพลงเป็นเพลงมันเป็นเพลงอะไรเลย
เออเลยแต่มันดูแบบเรื่องเล่าเรื่องแบบ
นึกว่าเป็นละคร
อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาร้องไงนะ
อย่ามาทำมันมีน้ำตาเพื่อมาต่อรอง
อ๋อ
อ่าพี่เบิร์ด
ก็ happy นะข้างนอกก็มาคุ
เฮ้ยดีมาก
ทำไมอ่ะก็อีกา
เอาอะไรอะไรนี่ไหมนี่ไหม
ทำไมอ่ะ มันไลน์เข้ามาในกลุ่มปุ๊บปุ๊บ
นี่
อันนี้อะไร
ทีนี้ที่ได้เรื่องงานแล้วมันพี่โซเขาด่ามัน
เราก็ได้
จะใจ
แล้วเขาก็แล้วมันพอแล้วมันก็ทีนี้ที่เรื่องงานปุ๊บแล้วมันเอาไปกลุ่มแล้วเขาบอกว่าอ๋อมึงทำแบบนี้
กระโดดก่อนนะกระโดดก่อน
ไม่ใช่กูยกกองใช่ไหมแต่ว่า
พี่พี่ร้องเพลงที่หนูเป็นพี่ร้องเพลงที่หนูไม่ค่อยได้ฟัง
เห็นอย่างเงี้ย
มีอะไรอ่ะ
อันเมื่อกี้ได้อันเมื่อกี้ได้อะ
พี่ใหญ่ก็เข้าไปในกลุ่มเหรอ
ไม่เคยได้หยุดเวลาอยากต่อร้องได้
อยากดู
อยากหยุดเวลาได้อะหยุดเวลา
ไปเลยเริ่ม เริ่ม มา
อะไร
ฉันเริ่มจะใจหาย
ไว้เรียกพี่อ้อมมาก็ได้
เอออยากได้นักดนตรีฮะ
เฮ้ยได้พี่ได้แบบนึงเปิดไม่ติด
นาง checking connection อยู่
โอ้ยพี่บอก
อุตส่าห์ลงไปขอไวไฟมาแล้วเนี่ย
แล้ว จริงปะ
เออ
แต่น้องนะ
ตอนนี้เน็ตฉันก็หมดแล้วล่ะ
จริงเหรอ
แสงรำไร
ถูกคีย์เปล่า
เจ๊มันนั่ง
ไม่ใช่รอเธออยู่นะ
ไม่สลับฝั่งกันพี่อ้อย
ฉันเริ่มจะใจหายมองฟ้าไกลฟ้าไกลถึงแสงเริ่มมีแสงรำไร
ไม่เห็นหน้าผมเลย สลับให้ผมดูให้ออกกล้องบ้างได้ไหม
หัวใจดังอะไรสลาย
แต่จะต้องแหวกมาลูก
เช่นไร
อยากจะร้องไห้อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลาสักหน่อย
นี่ไง
อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลา
มมดมาจ้า
นี้ไว้ พี่ปอสกอลลาสวัสดีค่ะ
ชื่อเต็มคือ
พี่โฟมาแล้ว
พี่พอยส์
พี่พลอย
พี่โฟสวัสดีครับ ฮัลโหล
เจ๊เจ๊
เอ้ยว่าขึ้นผิดเลยวะ
พูดจา สักค
อ๋อ แล้วจะ
ไม่ว่างเหรอ
พี่ตุ้ยสวัสดีครับ
จะจำจากวันนี้จนตาย
จำบทได้แล้วเหรอ
รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่ก็คงต้องไป จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านั้น ก่อนจากกัน ในใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ รักอยู่เต็มดวงใจ จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา
อ๋อไม่ไม่ต้องไปเหมาไม่ต้องไปเหมา
สักหน่อย
ถ้าเอาผมถ้าเอาผมไปเอาโฟไปด้วย
อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน
ำตีแข่งกับไมค์ไม่แข่งกับ
เป็นศิลปินที่ทำการแสดงระดับ
ต้องไป เพลงนี้ง่วงเนาะ
เขาเศร้าค่ะไม่ใช่เขาง่วงค่ะ
เออไม่น่าร้องไห้ละ
ถ้าถ้าไม่บอกว่าเสียงดังมากเลยอะ
โอเค เดี๋ยวจะต้องไปแล้วขอเพลงสุดท้ายได้ไหมคะ
เอาเลยค่ะ
พี่ลี
พี่มิ้นอย่าลืมดอกไม้
ฟ้ายังมีฝนยังมีวันแล สลากยังมีกินแบ่งกินแบ่ง
ถ้าไม่ได้เลย
แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมี
ตาราง
รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจะลืมเธอไปไม่มีทางแต่นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหั วใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปใจรักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนจะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังไม่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อยู่ไหนแล้ววะ
เอานี่ก็ได้ มีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ
เขายังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้
โอ้โหสามจอเลยเหรอ
ไม่มีวัน
มีเน็ตไหมเน็ตผมไม่มี กระตุกมาก
มากเลยเหรอ
ไม่ได้เปิดเลย
เอาคอรัสป่ะ
เอาค่ะ
จัดมา
เต้นด้วยนะคะ
เอาเกียร์เอาเกียร์
เหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเอง
ลืมเขาสักทีแล้วมีไหม
นี่มันต้องแบบนี้ด้วย
ไม่ใจมันไม่ตามใจ
นี่มีควายด้วย
วนเวียนไป
โอ้โห
และมีไอเน็ตไอดอลของยุค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่เรียบร้อยค่ะ
เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้
โอ้ร้องไห้อ่ะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ รักที่อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ไหม รักเธอมากแค่ไหน ได้ไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แปมจะขึ้นเฮดฮอนให้ดูค่ะ
โอ้โห ไม่ไม่ไหวนะคะ อันนั้นเสียงปลาวาฬแล้ว
เล่นอะไรวะ
เมื่อกี้ใครตดอ่ะ
จะขึ้น headphone ไหม
ไม่ขึ้นแล้วค่ะ
เจ
เดี๋ยวผิด
รักไม่ยอมเปลี่ยน แปลง
หนูขอโทษ เอาใหม่ดิ เอาใหม่แก้ตัวไม่ต้อง
รักไม่
รักไม่ยอม
อยู่ดิกูเอาเถอะรักไม่ รักไม่ยอมเปลี่ยน
แอร์ร้อนเหมือนกันนะห้องเนี้ยร้อน
แปลง
อย่างน้อยคีย์ก็ถูกนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ถูกปะวะ
ถูกแล้ว อ่ะ
บาย
ขอเสียงปรบมือหัวใจหน่อย
มินิตา มินิตาลีก่อนนะคะทุกคน
บาย บ้า
อย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบห้า วันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์นี้เรามีนัดกันที่ Syrup The Space นะคะ อาคาร Liberty Plaza
มี
ทองหล่อนะคะสิบโมงถึงเที่ยงค่ะ
มีคนบอกว่า
ถ้าว่างก็เรียนเชิญนะคะทำกิจกรรมดีๆร่วม
ใครดูดฝุ่นหยุดก่อนเสียงดังมาก
เจ๋งวะ
กัน
ใครดูดฝุ่น
แล้วก็
เสร็จแล้วนะ
เอ
เจมเล่ย
อ
นะ
เจมทุกคนอยู่
แล้วก็แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ร่วมกัน
ไว้จะมาร้องเพลงให้ฟังใหม่นะคะ
สร้างโอกาสให้น้องๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เจอกันค่ะ ติดตามรายละเอียดใน